ค่ะ ขณะนี้เราก็อยู่ที่ตีนดอยสามสิบค่ะนะ ดอยสามสิบ ดอยสามสิบ ที่เมืองกดไค แสนหวี ลาเซียวค่ะนะ ပွတ်း อันนี้เป็นเราอยู่ฝั่งไปใต้ มุ่งตวยขึ้นไปค่ะนะ เดี๋ยวกำเราจะขึ้นไปค่ะ นี่ก็กำลังขึ้นไปที่ดอยสามสิบค่ะนะ ไปไหว้ธาตุที่ต้านเจ้าครูบาป้อบุญจุ่ม ญาณสังวโร อรัญญวาสีภิกขุค่ะนะ มาสร้างไว้ ยังตึกอยู่ระหว่างตางค่ะ 200 วักกว่าแล้วค่ะนะ ยังบ่ครึ่งเตื้อค่ะ กะนะศรัทธา ยังตึกอยู่ตีนดอยหั้นอยู่ค่ะ ขออภัยด้วยเสียงสั่นๆ กันนะ หายใจหยาบ ค่ะ เดี๋ยวกำถึงปอดตังเหนือก่อยมาไปทางคลิปกันเนาะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ มีตรงไอ้ลงไป ยังบ่หันสังดีเตื้อค่ะนะ เพราะว่ายังอยู่ระหว่างตีนดอยอยู่เลยค่ะ ยังบ่ครึ่งเตื้อค่ะ กะนะศรัทธาก็หายหมดกันนะ ออกมาหันมาคนหนึ่งฮะ ตุปี ขึ้นมา อยู่จุดนี้ก็ปอหันเนาะค่ะ หันรอบๆ แล้ว แต่ฝั่งหน้าปลายกล้องนี่ต้องไว้ทางคลิปหนึ่งค่ะ ใจจะขาด หากคนไหนจักไปหมู่เจ น้ำคำ หรือข้ามไปเมืองเขค่ะนะ ระหว่างตางก็มาแวะยั้งแล้วขึ้นมาไหว้สากันนะ ธาตุที่ต้านเจ้าครูบาป้อและเจ้าครูสุขคำเขาเจ้าสร้างไว้ ตะวันก็อยู่เหนือหัว เอาละ ลำบากนะกะ ขณะนี้ก็ถึงจุดกลางของดอยสามสิบแล้วครับ อ๋อ น้ำแห้งหลาย กะนะเรากำลังขึ้น แต่มี แต่กะนะบ่ลงมาครับ โอ้ นี่ก็ยังตึกกึ่งเลยกันนะ เอาละ ก็ขณะนี้ก็จำได้ถึงแล้วครับ อ๋อ ฮ้อนแปะใจแปะคอ ตะวันก็ลับฟ้า วันนี้ถือว่าโชคดีค่ะ ได้มา มีหมอก มีผาขาว มีผาขาวล้อมรอบ เมื่อผ่านไปก็มี ผ่านไปผ่านมาเป็น 2-3 วัน ไปไปมามาก็บ่หันมีครับ วันนี้มีหมอก โอกาสดี ขึ้นมาไหว้ธาตุไหว้ธรรมค่ะ เตีย กะหน้าเราตี้กำลังมา อยู่ตั้งใต้เสียงวัดค่ะเนี่ย เอาละ อันนี้ก็ถึงที่ยอดปลายดอย လွႆသၢမ်သိပ်ႇ ၶႃႈၼႃႇ เมืองไต รัฐฉานၶႃႈ။ ပေႃးပႆပွတ်းတၢင်းၼိူဝ် တီႈပဵၼ်တပ်ႉမၢၼ်ႈၶႃႈၼႃႇ တီႈဢမ်ႇသႃမၢတ်ႈပႆလႆႈၶႃႈၼႃႇ။ ၵႃႈၼႃႈလႄႈၵေႃႈ မႃးထိုင်ယဝ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ပႆတူၺ်း သၽႃႇဝ လွပ်ႈလွပ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ လဵဝ်ႁဝ်းၶိုၼ်ႈပႆတၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉတူၺ်းၶႃႈ ဝႃႈမၼ်းတေမီးဝိဝ်း ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈၼႃႇ။ ၶိုဝ်းႁဝ်းတူၺ်းၽွင်ႈ ဢေႃႈ ၼႆႉၶႃႈ မီးတၢင်းၼိူဝ်သုင်သုင်ၼိုင်ႈ ဢေႃႈ ၼႆႉၶႃႈ ပေႃးတူၺ်းပႆတၢင်းၼႆႉ တေပဵၼ်ၵူတ်ႉၶၢႆၶႃႈၼႃႇ ၵူတ်ႉၶၢႆ ပႆမူႇၸေႊၶႃႈ တၢင်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ သဵၼ်ႈတၢင်းသဵၼ်ႈၼႆႉ ပေႃးတူၺ်းပႆတၢင်းၼႆႉ ၸၵ်းပဵၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းသူႇသႅၼ်ဝီၶႃႈ သႅၼ်ဝီ သီႇပေႃႉ လႄႈၵေႃႈ လႃႈသဵဝ်ႈၶႃႈ တၢင်းပႆတၢင်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ၶႃႈ။ และขณะนี้เราอยู่เหนือดอยสามสิบ เอาละ นี่เป็นรอบฐาน ၵႃႈၼႃႈသတ်ႉထႃး เราก็มาถึงกันเรียบร้อย สาธุ สาธุ ပႆလူင်းၸၵ်းဝႆး လႆႈသေပႆၶိုၼ်ႈၼိတ်ႉၼွႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵႃႈၼႃႈႁဝ်းမႃးၶိုၼ်ႈ လွပ်ႈလွပ်ႈ ထိုင်တႂ်ႈၵေႃႈ
ပျေႃႇယူႇႁႃႉ ပျေႃႇယူႇႁႃႉ။
ၵႃႈၼႃႈသတ်ႉထႃးပဵၼ်